อ่าพี่น้องมาใส่บาตรนำกัน
ทุกส่วนหรือว่าเจ้าภาพก็
เอาทิพย์
พร้อมด้วยทางประธานเอาปูนได้
เอาถ่ายให้แน่
ทำอาหารวัดของเรา
ค่อยไปพุ่นมาเป็นวิดีโอเด้อมาพี่มาพี่
ได้แล้วบ่เนี่ยเป็นแล้วบ่
ได้เรียบร้อยเรียบร้อย
โอเค
ถือว่า
มาได้พี่น้องใส่บาตร
มีปัญหาไม่ยังเนาะ ถือว่า ผ่านไปด้วยดีนะครับ ก็ขอขอขอบใจ ขอตามหน้าให้ ศรัทธาเขาเพราะว่าแต่คำนี้ หลายๆครั้งที่ผ่านมาก็คือกัน ก็ขอขอบใจเป็นพิเศษ แก่ทหาร
เมียไปใส่อะ
ทางคณะของเรา ที่มีสถานที่อำนวยความสะดวกให้ทุกสิ่งทุกอย่าง อัน ดีเวียนบ่ได้ก็คือว่าทางเจ้าภาพ ขอแสดงความดีใจที่สุดก็คือพวกแม่ครัวเนาะ อ่าพวกแม่ครัวของเรา
พุ่นเราบอกกันไปพุ่น
แล้วก็สายลมของเราที่ได้สละเหือแห้ง นับตั้งแต่เริ่มต้น จนมาถึง มื้อนี้มื้อนี้ก็ยังบ่ทันแล้ว จักหน่อยเราก็ยังสิได้ เก็บเมียนภาษาของเรา ให้มันเข้าที่เข้าทาง ก็สิได้เก็บเมียน แต่เรื่องภาษาที่ก็ขอประชาสัมพันธ์บอกทางเจ้าภาพ ว่าหลังจากเฮาหยาดน้ำยอมือแล้วเราก็สิได้เก็บแต่เมียนเออก็สิได้ทำความสะอาด ฉะนั้นก็ขอประชาสัมพันธ์บอกทางสายหนุ่มเฮาแด่ อ่าแม่ครัวแด่ทางแม่ครัวก็ขอเบิ่งทางอาหารเนาะเออ แล้วก็ทางสายหนุ่มของเราก็ขอเบิ่งแย่งทางความสะอาดหรือว่า เก็บเมียนทุกสิ่งทุกอย่างที่ขอมอบหน้าที่ให้ แก่ พวกเขาทุกทุกคนบ่ว่าเป็นของใครของอัน คนคนใดคนหนึ่งเนาะหน้าที่ของเขาหมดทุกคนที่ช่วยกันอันนี้ถือว่าเป็นความฮักความแพงของเราความสามัคคีของเราเออต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันเออ ฉะนั้นก็ขอแสดงความดีใจ ขอขอขอบใจเป็นพิเศษ เอาแล้วแล้วจักหน่อยก็ สิได้ เอ่อฉันเพลเนาะทางครูบาอาจารย์ เดี๋ยวนี้ทางตักบาตรก็ยังยังบ่ทันแล้วดีเทื่อเนาะยังบ่ทันแล้วดีเทื่อ อ่าฉะนั้นก็ ขอทยอยตักบาตรเสียก่อน แล้วก็มื้อวานนี้ก็ขอขอบใจทาง ฝ่ายหนุ่มแดที่ได้ อ่าช่วยเหลือนับตั้งแต่เอาเครื่องทานมาวัดเนาะ ได้เอาเครื่องทาน แล้วก็พร้อมด้วยเจ้าของรถแด ก็ญาติพี่น้องลูกหลานของเฮาได้สละเวลาไปเอาโยฮอมา เอามาใส่เครื่องทานก็เอามาวัดแล้วก็มาประกอบ ภาษาทุกสิ่งทุกอย่าง ก็ให้มันสมบูรณ์ก็ถือว่าทุกสิ่งทุกอย่างก็สมบูรณ์ไปแล้ว นั่นก็ขอขอบใจ ถ้าเจ้าภาพบ่มีสิ่งใดแล้วเนาะมีแต่ความขอบใจ เออ แต่ความขอบใจเท่านั้น ทางพ่อแม่หนอเพิ่นก็ดีใจที่สุด เพิ่นว่าความดีใจนี่ดีใจที่สุดเอ่อบ่สั่งเว้าหยังแล้ว อ่า ดีใจที่สุดจนว่า สิฮ้องไห้เพิ่นว่า แต่ว่าบ่อยากฮ้องไห้แต่น้ำตาไหลออกมาเพิ่นว่าซั่นเนาะเออ อันนี้ก็ขอดีอกดีใจนำ ทางพี่น้องเฮาหมดทุกคน แล้วก็โดยเฉพาะก็พี่น้องที่ สละเวลามานอนวัดนอนว่านํเนาะ เออ ก็มีหลายผู้หลายคน ที่มาสละเวลาเสตารับตานอนเนาะได้มา นอนวัดนอนว่านำอันนี้ทางเจ้าภาพก็บ่มีสิ่งใดเลยมีแต่ความขอบอกขอบใจ เป็นพิเศษเท่านั้น มีหลายผู้หลายคนเนาะมานอนวัดนอนว่าก็
โอ้ถ่ายเอามือกลองก่อน นี่มือกลองเด้อพี่น้องเด้
พี่น้องเฮาที่เดินทางมาจาก
อเศรษฐีแอบซ่าเด้อดีเด้อ
ทางเมืองก็มีแอมเภอแด่
นี่
ทางแคมซักแด่
นี่พี่น้องทางไกลคนงาม
มา พี่น้องทางเราก็เมืองทาง
คนนักคนงามใจบุญทั้งหลายเด้อนี่เด้
ว่าเป็นบุญของเป็นของเฮาเนาะ
อดังอยู่นี่เด้ อ
เอ่อที่มีลูกหลานเห็น
ยังบ่ทันฮอดสามนาทีสาม second เลย
หน้าเห็นตากันมาหลายหน้าหลายตามาสมทบเพิ่น
เขาเบิ่งคันสาม second
อันนี้ก็ถือว่าเป็นบุญของแม่ตู่
จึงหูหน้าบ่แม่นสาม second บ่หูหน้า
ที่เพิ่นได้สะสมไว้ตอนสมัยยัง
งามแต่เอ้ยแม่สาวไตลืองามแต่เอ้ย
อยู่คนเฮา ถือว่าเป็นบุญของแม่ตู่ฉะนั้นก็
<laughs> สาวไตลืองามหมด
ต่อไปก็
ใส่ละ
ทางอาจารย์ครูบาครูบาอาจารย์เฮา
พี่น้องสีอโตเด้อแม่ครัวซูเปอร์เชฟใหญ่นะ
อาจารย์เอกเนาะ
โอลี่ นี่แม่เฒ่า
มาแล้วเดี๋ยวบ่ทางตักบาตรเนาะ
พี่น้องไทยลือไล่เด้อพี่น้องเด้อ
เดี๋ยว
นี่เอ้ยเดียว เบิ่งครัวของกินของตานเปิ้น
เงินแม่ครัวของเฮานี่พยายามเปิดทั้งผ้าขอบผ้าขาเด้
ห่างไว้แล้วเอาซะมา เครื่องแล้ววางไว้เห็นบักหลายสิบ่ขอนกันใส่เมื่อกี้
อ เออแต่ว่าเรียบร้อยแล้วก็จักหน่อยเฮาก็สิได้นิมนต์เพิ่น
เอาวางไว้หลายๆไว้ย้ายไว้บนดัง
ว่าเรื่องอาหารหั่นน่ะก็เฮาก็มีอันน่ะ ผ้าเจผ้าหนึ่งเนาะ อ่าเฉพาะอ่า เจ้าหน้าที่เฮา
ตั้งสูงอยู่หั่นก็มีนี่เอาไว้ตั้งสูงโอ้เพิ่นมานั่งทางหน้าหมด มาคนเดียวแกน โอ้ยฮัลโหล
เพราะว่าการยานำโยมมือของเฮานี่ยัง มีอีกเทื่อหนึ่งเนาะทางเจ้าภาพเจ้าศรัทธา ว่าแต่เจ้า
จับมือหนึ่งให้มันไปเอานี่ไปไว้กับมันหลายโพด
ผ่านไป ทางครูบาเพิ่นก็ได้ อ่าอ่านคำอาราธนาไว้แล้ว แต่ยังบ่ทันได้ยาดำ แต่ทางเจ้าภาพเจ้าศรัทธาลูกหลานก็อย่าส่งเปล่า อ่าฟังหน่อยฟังเพิ่งเธอ ที่ได้ยาดำยอมือยาดำภาษา ว่าเขาถือเป็นอ่า เอาขังเดียว ยาวนำภาษาและยานำ อ่า ตักบาตรก็สิได้เฮ็ดพร้อมกันเลย
ลูกเอาไปเฮ็ดน้ำยาทำ
เอาต่อไปก็สิได้มอบไม้ให้ท่าน อาจารย์เนาะ วัด
ถึงอะไรลูก เอาไปเดี๋ยวไปส่งหาแม่ธรณีไปเดี๋ยวไป โดย อ๋อใส่ก็ดีโอ้ บ่บ่สวยวางไปทางทาง
ท่านหลีกเว้นบ่ได้ก็คือพิเศษเนาะ
เออ สองอันกับว่า เออ วางไปก่อนเอาจกดาวกูบอกนั่นนั่นแหละ
แม่นบ่ มีเมียงติดอยู่นี่
มันเอานั่นใส่
สีดำ
มันเปรี้ยว เขาแปลงโป๊ะ
สีดำไว้
เออเขาแปลงโป๊ะแล้วก็ออกหมดแล้วเออ
สีดำเด้ สีดำก็
อย่าไปเอาสการีมู
พิเศษนั้นหลีกเว้นบ่ได้ก็ทางเจ้าภาพเพิ่นว่า
รีมูไว้ใส่น้ำยาเนาะ
ขอความขอบอกขอบใจไปยังฝ่ายข้างในเขาเนาะก็คือ เอ่อ
แม่นบ่
ทานสุกี้
กันเหลือ
เอามันยังบ่ใส่
คนหอม
บ่เดี๋ยวเพิ่นมีการเทศนี่เอาไว้ดอนนี้
ที่เดินทางมา จาก
อันนี้เขาจะเอามาให้
กีตาเท็กซัสก็ได้มาเมตต
เออ
เอา
า
เอาไปให้
ไว้นี่ซะ
เนาะ
วางไว้นอกบนพระเจ้าไว้นอกนี่
ขอบใจ การคำลาของเราที่เดินทางมาจาก วัดกีฬา สุกี้แสงก็มาจากกีตาก็ขอบใจเลยเนาะ ที่มาขอรับส่วนบุญ อาจจะพาขอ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 บใจน้ำเสียเด้อ มาเมตตา โอเดินทาง ร่วมทำบุญในวัดของเรา ทางฝ่ายนอกก็คือกันเนาะอันนี้ก็ขอแสดงความขอขอบใจ
ตาแพงสุดหน่อยเนี่ย
พี่น้องที่เดินทางมาจากแดนเวอร์
Yeah.
โดยเฉพาะว่าแดนเวอร์แน่นอนหลายกว่าหมู่เนาะแต่ก็มีวิจิตา มีเท็กซัส มีไวซาเลีย เออหลายบ่อนหลายที่ก็ได้สละเวลามาร่วมทำบุญ เอ่อถือว่าก็เป็นบุญนำกันเนาะมาทำบุญ เอ่อก็ ปรารถนาอะไรก็ขอให้สมความปรารถนา
กำแพงลูกสาวไอ้มีมีแหละ
อือฮึ สุดหน่อยนะเป็นตาน่าฮัก
เออมาถ่ายเอาแม่มา
แล้ว ค่อยมา
พี่น้องเอาบุญเอาทานนำกันเด้อเห็นบ่พี่น้องไตลือสิบสองปันนาทำบุญให้ยาแม่อ่อนธรรมราชครบรอบหนึ่งปี
ทาง
อนุโมทนาสาธุบุญคำนำสู่บุญรักษาคุ้มครองพระเจ้าอวยพรพี่น้อง
ครัวพยายามเบิ่ง ค่าอาหาร เบิ่งน้ำล้างมือแด
อย่าลืมกดติดตามสะออนแซบเด้อพี่น้อง
เบิ่ง ผ้าเช็ดมือแด
เออ แล้วค่อยตอบกันนี่ นะ งามงามกองบุญพี่น้องผาสาทงามงาม
ทางอาจารย์เพิ่นสั่นไปนี้
นี่ลานเพิ่น
คือต่าง
นี่แม่ตู้อ่อนนี่เงินคำ
รวม
หมดเงินไล่คำไล่ เงินทองไล่แม่นหมดนี่เงินเงินคำคำ
พอเวลานี้เนาะยังท่านแล้วน้อย
แม่นหมดเด้อ บุญรักษาพี่น้องสุผู้สุคนอายุดีมีแหงอยู่ดีมีสุขอยู่ดีมีใสอีหละน้อย
เห็นพอ